สำเพอสีเสียงตรงไหนวะอาจารย์จาเลยเป็นน้ำมาเลดเดี๋ยวดไม่รู้ว่าเสียงตรงไหนขนาดนี้เดยเียไม่ทด่อู่เรียอาจารย์เป็นน้ำมาเลสุราบอนนาะโอ้ยเป็นพม่านนึกว่าจีวอนนะโมอตอรไซค์โอ้ยโอ้ย้ยโอ้ยโห้อ้ยโอ้ยโ้ยโเ้ยอ้ยเอยอเ้ยย เสียงข้างบนอาจารย์อาจารย์อปมาเนียไอ้ปุ๋ยสาลูกเลยทราบเวลาดีตี้นล้วลูกใหญ่ประตูมาแล้วตูนนะครับต้องขับรถมาหัวบาบีตะการเลยตะการเลยเอ้ยตะการลูกเดียวเดียวข้างบนเลเปิดตอนไหนล่ะไป็ช้าพวอะไรเลยเด้ไม่น่าจะใช่ลมมั้งอ๋ลีรามาพีนไหนวันที่เด้อันนี้ไม่ใช่ลมแน่แน่ลีโดตายเดยดแต่แมื่ตาตีชาดเลยเด้ลีโมาเพี้ยนไหนบู๊ ข้างบนน่ะมันคือหนึ่งผมก็จะจะพูดเหมือนเดิมมาเลยอะโผมาอะไรพันมาตุ้บปิดเนาะจุดนอนอะโผมาตายเมื่อปว่าผมมันมีกระดูกอะโผมาเนี่อายุชีวิตอายุชีวิตในโซนนี้แต่ทีเนี้ยข้างบนเนี้ยไม่เคยได้เข้าจนเราได้เข้ามาสองครั้งแต่ก็ไม่ได้โฟกัสข้างบนมากตอนเราเข้าไปแล้วแต่ตอนนี้นักคารอไอ้นะกคารอเวนบุปผีเนี่ยตายไเลยปิดเลยปิดเลยที่ยาบูร์เลยตะขาบไปกราบี่เด็กเข้าเดินนะตะขาบไป เนี่ยไวเนี่ยผีเลยเนี่ยที่ได้เลยว่าพอมันจะคลายมันเป็นโขโบราณเนาะที่เนี่ยกาะลยยิงลงมาที่มีใครอยู่ข้างบนไหมครับอัปมาบดุชีเลยหล่งตาหรือเปล่าผมเคยขึ้นไปแล้วที่ผมคิดว่าเฮ้ยอาจจะเป็นเพราะว่ามันเหมือนว่ามันเป็นพื้นที่ที่เขาน่าจะเป็นของพระองค์ที่เริ่มปลูกเสกทําของเขาอาจจะเป็นกระดูกของเขาด้วยหรือเปล่าแล้วเขาเสียชีวิตไปแล้วหรือเปล่าที่เอาล่ะละแถวลอะไรอยู่ กระจาดได้พงศิริชีรบวัเนาะทีพงศิรตีหาเดิเนาะน้าช่องสันจาบดูเละกูต้องขึ้นไปใช่ไหมเนี่ยน้าแต่ไปเที่ยวแม่เขาลาได้ตั้วดูนี่เนี่ยนะโอ้โหยิปอบแดงๆมึงเอ้ยแค่ปกติเดินผ่านเฉยๆกูก็เสียวอยู่แล้วโบมาแทนทีเราจะมาทัดทายกันอย่างนี้ไม่ได้เด้อจะแต่งท่าหน่อยอยู่บอกคุดลุมยาวเวมุสุนอะมันเดี๋ยวแป๊บนึงพี่นาขอทำใจก่อน พราะถ้าหากผมก้าวไปเนี่ยไอ้ไอ้ลมแล้วผมไม่กลัวผมหัวก้าวไปแล้วผมจะเจออะไรอเพราะลมมันพัดเข้าเนี่ยมันไม่ประตูมันไม่สามารถเข้าออกเข้าออกได้ทั้งสองบานตะขาขาได้นะเพสโลเวนไล่ไปลนะเวลาก่อนเพลล่ไปเลยวันนั้นเราเพี้ยนเลยเราบอกสวัสดีครับโอ้โหที่กูอย่าเด้อถ้าหากมีดวงจิตดวงวญาณสัมภเวสี หรือผีตายโหงวิญญาณเล่นล่อนอะไรก็ช่างที่กำลังลจ้องจ,<ส>จะเล่นงาน,นหรือจะทำให้กลัวเนี่ยยังไง